คนสวย คนสวยด้านหลังยกมือขึ้นหน่อย ครับผม วันนี้คาดหวังนะฮะคาดหวังว่าเราจะเจอคนสวยๆที่นี่เยอะนะครับผม ด้านหน้าสวัสดีนะครับ อะไรนะฮะ เออคนไม่สวยเห็นแล้วเต็มไปหมดข้างหน้าเนี่ย ฮะ ข้างหน้าสวยข้างหน้าสวยไม่ผมหมายถึงแฟนคลับผมไม่ไม่เกี่ยวพี่ไม่เกี่ยว คนอื่นสวย นี่นี่ใครเนี่ยเด็กๆเหรอ โอ้ยไม่เอาเด็กไปเด็กไป ไหนใครช่วงอายุประมาณยี่สิบห้ายี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดมั้งฮะ ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดส่งเสียงหน่อยยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ด ครับ ตอนนี้วงวงเราของขาดนะฮะวันนี้ ขาดขาดมือมือกลองไปคนหนึ่งนะครับ นะก็ โอ้ กรีดไม่ไม่รู้กรีดอะไรก็ไม่รู้ฮะครับ ก็ อะไรนะ โอ้ เมาครับเมา เมาแล้วใจเย็นใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุยกันเดี๋ยวคุยกัน <laughs> สบายดีไหมฮะวันนี้ สบายดีนะเพิ่งผ่านเพิ่งผ่านเทศกาลวันแม่มานะครับผมไหนใครได้มีโอกาส บอกรักแม่บ้างกอดคุณแม่ยังกอดแม่ยัง กอดแล้วนะกอดแล้วนะผมก็ คุณแม่ก็มาหานะครับที่กรุงเทพแล้วก็มา มารับรางวัลด้วยลูกกตัญญูนะครับผมวันนี้ลูกกตัญญูก็ มาร้องเพลงที่นี่นะครับ เป็นคนดีนะฮะใครอยากได้คนดีไปครอบครองก็เดี๋ยว <laughs> เออ พูดไม่ค่อยถูกเท่าไหร่วันนี้แฟนคลับนั่งเมาแล้วนะฮะคือ มันผิดคาดครับจริงๆแล้วผมคาดหวังว่าจะมีคนสวยๆมานั่งอยู่แถวนี้นะตอนนี้ผมว่า เมาเลยมึนเลยวันนี้มึนมึนหมด อ่ะ <laughs> เพลงต่อไป มีใครเคยแบบ ให้ใจให้ใจคน ให้ใจคนที่เรารักเยอะๆแล้วแบบว่า เราจับได้ป่ะ จับได้ว่าเขาแบบมีคนอื่นเคยป่ะ เคยป่ะ ไม่เคยเหรอ ถ้าใครเคยนะฮะเพลงนี้เนี่ย ผมเชื่อเลยว่าผมร้องขึ้นมาปุ๊บเนี่ยคุณร้องไห้ตามเลย อยากให้ลมหายใจ สุดท้าย ได้หมดไป ตอนนี้ เจ็บจนเกินรับไหว หัวใจ จงหลับไหล ไปเสียที มันผิดที่ฉันเอง ที่เฝ้ารัก จึงทำให้เธอนั้นมองข้ามไป ผิดที่ฉันเอง ที่ง่ายนัก ของตายนั้นมีความหมายแค่นั้น มันผิดที่ฉันยอมยกใจ ให้เธอไป มันผิดที่ฉันยอมให้เธอเก็บไว้ ผิดที่ฉันมองเห็นเธอ ด้วยหัวใจ ผิดที่ไว้ใจ ผิดไป หัวใจ สุดท้าย ได้หมดไป ในตอนนี้ความเจ็บปนความเสียใจ ก็รับมาไป จงจากไป เสียที มันผิดที่ฉันเอง ที่เฝ้ารัก จึงทำให้เธอนั้นยอมข้ามไป ผิดที่ฉันเอง ที่ง่ายนัก ของตายนั้นมีความหมายแค่นั้น Let's go! ผิดที่ ยกใจ ให้เธอไป ผิดที่ฉันยอมให้เธอเก็บไว้ มันผิดที่ฉันมองเห็นเธอ ด้วยหัวใจ ผิดตรงที่ไว้ใจ ฉันมองตัวเธอ ให้ ผิดที่ฉัน ให้เธอเก็บไว้ มันผิดที่ฉันมองเห็นเธอด้วย ผิดตรง ผิดที่ฉันยอมยกใจ ให้เธอไป ผิดที่ฉันยอมให้เธอเก็บไว้ มันผิดที่ฉันมองเห็นเธอ ด้วยหัวใจ ผิดตรงที่ไว้ใจ ฉันมองดูเธอผิด โอเคโอเคโอเค เพลงช้ามาหลายเพลงแล้วอยากเต้นกันหรือเปล่าทุกคน